สามโคกเรดิโอ
คุณหมาคะ
คุณหมอคะคุณหมาเคาะคุณคุณ
คุณหมาคะ
คุณหมาคะเออนั่นแหละ
คุณม้าคะ
ม้าน้ำ เป็นปลาหรือเป็นม้าหรือเป็นจิ้งจกมังกือหรืออะไรทำไมทรงมันเป็นอย่างนั้นนะมันอยู่ในน้ำอ่ะ
คุณหมอ
เดี๋ยวนะเอาจริงๆม้าน้ำเนี่ยเป็นปลา
เป็นปลา
เป็นปลาเป็นปลากระดูกแข็งด้วยเป็นปลาแท้ๆอ่ะ อย่าลืมอย่าลืมนะ
ตระกูลฟิชเลย
ตระกูลฟิชเลย
โอเค
อย่าลืมนะว่าในกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังอ่ะมันไล่จากปลากระดูกอ่อนปลากระดูกแข็งเนอะอันนี้เราจะข้ามเราจะข้ามปลาปากคม
ปลากระดูกอ่อนได้แก่ปลาฉลามปลากระเบน
ใช่ ปลากระดูกแข็งก็พวกปลานิลปลาแซลมอนอ่ะ
ปลาปลาที่มีก้างคือปลากระดูกแข็ง
ใช่
เดี๋ยวนะเอาเอาถอยกลับมาในฐานะเด็กโง่โง่วิทย์ไม่ได้จบ
อืม
เรานิยามความเป็นปลาคือมีเหงือกใช่ไหม
อยู่น้ำมีเหงือก
เออคือหายใจด้วยด้วย
มีครีบมีครีบ
มีครีบโอเค
อ่ะ
ม้าน้ำอยู่วงนี้
ใช่แต่ถามว่าเอ๊ะม้าน้ำมันถูกจัดเป็นปลาเมื่อไหร่ม้าน้ำนี่มันมันเป็นสัตว์ที่ ถูกสงสัยว่าเป็นสัตว์อะไรอ่ะมานานมากเพราะว่า
อืม
เอาจริงๆในอดีตเองอ่ะตอนที่ถูกตั้งชื่อม้าน้ำเนี่ย ม้าน้ำมีชื่อภาษากรีกว่าฮิปโปแคมปัส
อืม
มันชื่อเหมือน
ชื่อ genus นะชื่อ genus ของม้าน้ำคือฮิปโปแคมปัส
แต่ว่า
ทำไมชื่อเหมือนทำไมชื่อเหมือนอะไรในสมอง
แคมปัสเป็น สมอง
เออ
ไอชื่อเนี้ยมาทีหลัง
อ๋อเหรอแสดงว่าเหมือนม้าน้ำ
แต่เดิมแต่เดิมเนี่ยแต่เดิมเนี่ยฮิปโปแคมปัสคือชื่อ ชื่อสัตว์ในชื่อสัตว์ในเทพนิยายของกรีก เออเชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของโพไซดอน หรือเทพเนปจูนถ้าเราเคยดู Little Mermaid
อืม
สัตว์ที่ลากราชรถของคิงโพไซดอน ก็คือม้าน้ำ
Little Mermaid เวอร์ชันไหน
เวอร์ชันดิสนีย์ เวอร์ชันที่เป็นไอ
เอเรียล
แอเรียลอ่ะการ์ตูนการ์ตูนการ์ตูนไม่ใช่แอเรียลผิวไม่ใช่แอเรียลผิวเข้ม
Ariel
เอเรียลผมแดง
โอเค
ผมแดงทั้งคู่ ไอชื่อแอเรียลเวอร์ชันดิสนีย์เก่า
ก็คือเป็นตัวเท่าม้าเลยใช่ไหม
assume ว่า
ตัวใหญ่
เป็นม้า
เป็น seahorse อย่างเงี้ย
เป็น seahorse ใช่
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อืม
โอ้
เออถ้าจะ search ถ้าผู้ฟังจะ search นะครับ ก็คือฮิปโปแคม
เป็นม้าเลยนี่หว่า
แคมปี้
อืม
อ่า
ฮิปโปแคมปี้
เป็นคล้ายๆเงือก
เฮ้ยนี่มันเคลปี้นี่หว่า
เป็นม้า
ก็คือเป็นคล้ายๆเงือกเนอะ
เป็น
เงือกม้า
เงือกเงือกคือคนกับปลาใช่ไหมแต่นี่คือม้ากับปลา
ใช่ เป็นม้าแล้วหางเป็นเงือก
อันนี้มันเหมือนสัตว์หิมพานต์ที่เอาสัตว์สองชนิดมาบวกกันเฉยๆ
ใช่ใช่ feeling feeling นั้นเลย
เลย
ไม่มันคือนี่เลยคือแบบสมมติเราจินตนาการเทพมาแล้วอะ
เออ
เรามีเทพดินเนี่ยดินขี่ม้าอยู่ในน้ำมันก็ต้องขี่ม้าเฮ้ยแล้วม้ามันวิ่งในน้ำไม่ได้ใส่ครีบให้แม่งเลย
เออ
ได้แล้ว
แล้วแล้วคำว่าฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันมาจากคำว่าฮิปโปที่แปลว่าม้า แล้วแคมปัสก็คือสัตว์ประหลาดใต้ทะเล
อืม อ่า
แล้วตอนหลังก็เลยกลายเป็นคำว่า seahorse ที่แปลว่าม้าทะเล
อ๋
อื
อ่ะ
อ
ม
ผมเชื่อว่าตอนตอนที่คุยกันในห้องเทเลแกรมห้องเทเลแกรมอ่ะมันต้องมีคำถามที่ว่ามีม้าทะเลแล้ว มีม้าน้ำจืดหรือเปล่า
จะบอกว่าฮิปโปนะ
ฮิปโปโปเตมัสนั่นแหละ
ฮิป
ฮ่า
ก็เออตะกี้นี้คือฮิปโป
ฮิปโปโปเตมะ
คือไอตัวนี้เลย
ฮิปโปแปลว่าม้า
ใช่
และฮิปโปโปเตมัสก็คือม้าน้ำจืด
แม่น้ำ
ม้าแม่น้ำ
ม้าม้าแม่น้ำ
นั้นมันเหมือนม้าตรงไหนวะฮิปโปอะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเห็นฮิปโปไกลๆอ่ะอยู่ในน้ำ เขาเข้าใจว่าหัวเหมือนม้า
อ่าฮะ
แล้วคือไงรีบตั้งชื่อตอนนั้นเลยไม่เข้าไปดูหน่อย
ใช่ก็ ไม่เข้าไปดูหน่อยก็เรียกว่าเนี่ยม้าที่อยู่ในแม่น้ำก็เลยเป็นฮิปโปโปเตมัส
คือการแข่งขันตั้งชื่อมันรุนแรงมากเลยใช่ไหม
มันเหมือนม้าตรงไหน
อืมดูไม่เป็นม้าเลย
แต่ แต่มันคือ
มันน่าจะผอมมากนะตัวนั้นอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ทีนี้ ก็ถามว่าเอ๊ะชื่อมันเหมือนส่วนหนึ่งในสมองที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัส
เออ
เออ
ไอชื่อเนี้ยมาตั้งทีหลัง
อืม
เพราะว่าหลังจากที่เรารู้กายวิภาคของสมองแล้วอะเรา
มันมันขดเหมือนม้าน้ำเหรอ
เออ
อ่
อืม
เราเรียก
า
หน้าตามันเป็นไงวะ
นั่นแหละดิ
ฮิปโปแคมปัสที่อยู่ในสมองเนี่ยมันมีหางมันมีลักษณะขดเหมือนหางม้าน้ำ
อื
อื
อ๋อ
ม
ม
เขาก็เลยเรียกว่าฮิปโปแคมปัส
อืม
อะไรไม่รู้รู้แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยแม่งเอาไว้เป็นเป็น ส่วนเก็บความจำ
อืม
เป็นขดขดถ้าผู้ฟังหารูปที่มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆขดขดไส้ติ่งที่อยู่ในสมองเราอะ
อ๋อ
อืม
เป็นเป็นแบบ
อ่ะ
storage เงี้ยเหรอ
ที่
เป็น storage
storage เป็นเกี่ยวความจำ
เป็น memory storage
อ่ะทีนี้
อ่า
เรามาลง detail ของม้าน้ำ
ตกลงเป็นตกลงเป็นม้าน้ำเป็นปลา
ม้าน้ำเป็นปลากระดูกแข็งชนิดที่มีกระดูกแข็งหุ้มนอกตัว
ก็
มีเกรดมีเกรดปะ
หมายความว่ามีก้างอยู่นอกตัว
ใช่ใช่นึก feeling feeling ให้นึกถึงเต่าเต่าคือเต่าคือ
อ่าแต่
สัตว์เลื้อยคลานที่มีโครงสร้างกระดูกอยู่นอกตัว
อ
อืมอืมื
ม
อ่าม้าน้ำก็ประมาณนั้นก็คือเป็นโครงสร้างของกระดูกอยู่นอกตัว และลักษณะกายวิภาคมันประหลาด
อ่า
เออประหลาดมากเลยอ่ะ
เพราะว่า
มันเหมือนปลาดึกดำบรรพ์นี่
ปลาปลาปกติไม่ปลาเด็กดำปลาปลาดึกดำบรรพ์อ่ะ
ปลาปกติกระดูกอยู่ในตัวเนาะใช่ปะ
เป็นแนวเป็นแนวนอน
อืม
ในขณะที่โครงสร้างของม้าน้ำเป็นแนวตั้ง
เอาเป็นแนวตั้ง ใช่ครีบครีบมันก็อยู่ที่เอวอ่ะ
เออ
เออ
อืม
การเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ของปลาคือการ พัดครีบไปแล้วพุ่งไปข้างหน้า
อ่าโบกโบกโบกอ่า
อ่าในขณะที่ม้าน้ำอ่ะ
มันดีดปะ
มันอยู่แนวตั้ง มันได้แค่ขึ้นและลง
อ้าว
การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหน้ากับไปข้างหน้าเนี่ยมันทำได้ช้ามาก
อืม อืม
ถามว่าช้าแค่ไหนมันได้แค่
ลอย
ศูนย์จุดศูนย์หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือไม่ไปไหนเลยว่ากันเถอะ
ลอยไปกับน้ำอ่ะ
ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หกกิโลเมตร
คือคือกระดึบกระดึบกระดึบ
หกสิบหกสิบเมตร
คือหกสิบเซน
หกสิบเมตร
ฮะ
อืม
ศูนย์จุดศูนย์หก กิโลเมตร
ไม่ดิโซโลเมตรหกสิบ
หกสิบ เมตร
เออหกสิบเมตร
เออหกสิบเมตรก็คือกระดึบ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 
อ่า ดึบๆไป
ก็คือขึ้นลงแล้วค่อยๆค่อยๆกระดึบ
ความสามารถความสามารถที่เร็วจริงๆคือขึ้นลงแค่นั้น
อื ม
อืมมันก็เลยแบบว่า ม้วนหางสิลูก
ไอเดี๋ยวนะไอเอาต้องกลับมาก่อนเพราะว่าม้วนหางซีรูมันมีความ
เกี่ยวเกี่ยวกับ
รู้เลยว่าว่าอายุเท่าไหร่
สำคัญ ม้วนหางซีรูเป็นโฆษณาปีอะไรนะครับสามเจ็ดหรือสามห้านะ
โอ้สมัยเก่ามาก
โซนี่อะไรตรินิตอนอะไรไม่รู้
อ่าโซนี่ที่ในตอน
โอ้ยเหี้ย
โอ้ไดจิตอล
กูจำได้
สมัยจอแก้วนะครับ
อ่ะ
<laughs> สมัยจอ
ความความสำคัญของการม้วน
จอซี อาร์ ที
ครับ
หางของม้าน้ำครับมีความสำคัญมาก
อืม
อ่า
เพราะว่าเนื่องจากม้าน้ำเองอ่ะมีขนาดเล็กมากแม้กระทั่งตัวเต็มวัยก็ตาม
เอออันนี้นิดนึงตอนก่อนเป็นเพื่อนสัตว์น้ำสมัยเด็กๆอ่ะ
อืม อืม
ม้าน้ำอ่ะภาพในหัวคือนึกว่าใหญ่เท่าม้า
อืม
ไม่เลย
อย่างเงี้ยไปเจอตัวจริงแบบเชียนลูกออส
มา ม้าน้ำม้าน้ำตัวเต็มวัยเนี่ยใหญ่สูงสุดนะสิบห้าเซน
อืม
โอ้สิบห้าเซนไม่เคยเห็นเลยอะ
ตัวเท่ามือถือ
ตัวเท่าจริงๆถ้าถ้าพูดสมัยก่อนต้องเรียกว่าม้าโปรเทคเตอร์สีขาวอะ
ครึ่งวงกลม
ไม่ไม่ม้าโปรเทคเตอร์สีขาว
จริงๆลองมีความ
อ๋อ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 ไอสีขาว
เออไอตัวไซส์หกนิ้วอะไอคือม้าโปรเทคเตอร์สีขาว
เออเออเออ
เราบอกว่าเป็นมือถือจะง่ายกว่าไหม <laughs> ไซส์ประมาณนี้
อ่ะถ้าเป็นภาพปัจจุบันคือมือถือแล้วแหละ
อ่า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 
เออความยาวมีแค่นั้นเอง
ก็ยังไม่เคยเจอตัวเท่านั้นในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะ
เออ
ที่ว่าใช่มันก็จะเล็กกว่าอืม
ตัวมันจะประมาณแบบแค่เนี้ย เออ
ทีเนี้ยตัวมันไม่ได้ใหญ่
เออ
เออ
โคตรผิดหวังเลยตอนไปเจอของแรกอะ
แล้วตอนแล้วประเด็นคือตอนออกมาจากท้องยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่
อืมเป็นจิ๋วเลยอะ
ออกเป็นตัวปะ
เอามันก็
ออกเป็นตัวเลยครับ
อ้าว ไม่วางไข่ด้วยออกเป็นตัว
ม้าน้ำอ่ะที่มันตื่นเต้นก็คือมันมีมันมีพุงหน้า
มันมีถุงหน้าท้อง
มีถุงหน้าท้องใช่
ท้องป่ะใช่ป่ะ
มันเริ่มไม่เหมือนปลาเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันเป็น
อ่า
แล้ว
ปลา
เนี่ย
แล้วไอ
ยังไงวะ
เออมันเป็นสัตว์ประหลาด
ตัวแล้วไอตัวที่แล้วไอตัวที่มันเก็บไอตัวที่มันเก็บเอ่อ ตัวอ่อนไว้ในถุงหน้าท้องอ่ะคือตัวผู้อีกต่างหาก
อะ
ใช่
ฮะฮะฮะ
วิธีวิธีการผสมพันธุ์ของมันคือ
มันสัตว์ประหลาดมาก
วิธีการผสมพันธุ์ของมันคือ ตัวเมีย
อ่ะฮะ
วางไข่ใส่ในถุงหน้าท้องตัวผู้
อ๋อไม่ได้คลอด คือตัวเมียวางก็คือวางไข่เหมือนปลา
วางไข่ ก็
วางไข่
แต่ไปวางไข่ไม่ไม่แต่วางไปวางไข่ในถุงตัวผู้
เป็นปลาไง
ใช่
ผมว่าเอากับตัวผู้อ่านแล้วไงอีก
อืม
เออ
แล้ววิธีผสมอ่ะก็คือน้ำเชื้อ
เออ เออ
อืม
ก็ลีกไอ้ก็ก็ปล่อยออกมาในถุงของตัวผู้
อ๋อจูอยู่ในถุง
เขย่าเขย่ากันในนั้น
ก็คืออย่างในนั้นถูกต้อง
โอเคเดี๋ยวอ่ะอ่ะ
อืม
มันจะเสียวตัวไหนวะ
ปกติอ่ะอธิบายก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อธิบายก่อนปกติปลาจะ
อ่าอ่า
ปลามันจะวางไข่ก่อนเนาะ
ปลาจะเป็น ปลาจะเป็นการปฏิปฏิสนธิ
มันจะเป็นปฏิสนธิภายนอก
อ่า
ภายนอก
ภายนอกก็คือมี
อ่าอ่า
ตัวเมียวางไข่
การวาง วางไข่แล้วก็ตัวผู้ไปปล่อยน้ำเชื้อ
ตัวพี่ ไปปล่อยน้ำเชื้ออ่า
อ่ะ
อ่า
อันนี้
แต่ทีนี้
โอเค
มาน้ำมันตัวเล็ก
ครับผม
แล้วปกติก็จะอยู่ในพื้นที่ที่มีกระแสน้ำขึ้นน้ำลง
ครับ
อ่า
อ่ะวิธีการผสมพันธุ์ของมันคือตัวเมียเอากับตัวผู้เอาถุงหน้าท้องชนกัน
คือ เออ โอเคทุนพุงชนกัน
เอาพุงชนกัน
ครับ
ตัวเมียเอาเอาไข่
เอาไข่
ปล่อยเข้าไปในถุงตัวผู้
โอเคท้องชนกันปล่อยไข่พูดเข้าไป
อืม
มันมันมีอวัยวะพิเศษไหมในการที่แบบว่าใส่เข้าไป
ไม่เป็นท้องเลยเป็นเป็นเหมือนรูกับรูประกบกันอะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคอ๋อคือคือคือ
แล้วก็มีการถ่ายถ่ายไข่ออกไป
ถ่ายไข่ใส่เข้าตัวผู้
อ่า
อ่าแล้วไงอีก
โอเคครับผม
ทีนี้ตัวผู้ไม่ได้มีอวัยวะปล่อยน้ำเชื้อพุ่งออกไปข้างนอกเหมือนปลาตัวอื่น
อ่า อ๋อเหรอ
มันก็จะอยู่ในท้องนั่นแหละ
อ๋
โอเคจูอยู่ในท้อง
ผสม
อ
ก็คือเป็นถุงสเปิร์มแล้วก็
เป็นถุงสเปิร์มที่รับไข่เข้าไปแล้วก็เพื่อ
แล้วก็แตกในถุงเงี้ย
แล้วก็สเปิร์มก็ปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาผสมกับ
ถุงแตก
อ่
ไข่ในถุงหน้าท้อง
นี่มันอารมณ์เหมือนผู้ชายท้องได้เลยนะ
า เออเออ
เออ
ใช่มันมัน feeling นั้นเลยจริงๆมัน
ก็คือถ้าเหมือนเหมือนคนก็คือเอาไข่ผู้หญิงไปฝากในท้องผู้ชายแล้วผู้ชายปล่อยสเปิร์มเข้าไป
เหมือนเหมือนเอาไข่มาปล่อยในถุงอัณฑะของผู้ชายได้
อ่าฮะ
อ่า
ไหมไม่ได้เพราะว่า
ไม่ไม่ได้อย่าเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าเลย
ไม่อยากเทียบเลย
เป่งมาก
ทำไมต้องเรียบเลยวะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเทียบมันมันพิลึกกึกกือมากอ่ะเป็นว่ามันปล่อยในถุง
อ่ะ อ่ะถุงถุงหน้าท้องจะเป็นกล้ามเนื้อแบบฟองน้ำ
ครับผม โอเค
ทีนี้ไข่เข้ามาได้ปุ๊บในนั้นก็จะมีการปล่อยน้ำเชื้อสเปิร์มเข้ามาผสมกับไข่
โอเค ก็คือเหมือนมดลูกเลย
อืม
ไข่ก็ไปเกาะตามผนัง
ใช่
ผนังหน้าท้องผู้ชาย
แล้วทีนี้ก็ยังมีการตั้งท้องกันสักประมาณ
โอเค
อ่าสิบสี่ถึงยี่สิบแปดวัน
ครับผม
แล้วก็จะมีการคลอดออกมา จากถุงหน้าท้องตัวผู้
โดนบีบออกมา
อ่ะที่เราเห็นสารคดีแล้วเบ่งปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดออกมา
ใช่ใช่ที่แบบ
หน้าตามันกุ้งขาวเล็กๆจิ๋วๆ
ตัวจิ๋วๆ
เออ
อืม
ก็เป็นตัวอ่อนปลาปกติ
อ่า
เป็นตัวอ่อนเล็กๆอัตราการรอดคลอดครั้งหนึ่งก็จะประมาณอ่าโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ร้อยถึงร้อยห้าสิบตัว
อ่าอ่า ครับ
โอ
น้อยจัง
้
แต่สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันตัวได้สูงสุด
โอ้
ตายเท่าไหร่
โอเค
อ่าแต่ทีนี้
จากตัวสิบห้าเซนเนี่ยเหรอ
จากตัวไอ้หน้าท้องสิบห้า
แต่มันออกมามัน
ตัวจิ๋วๆอ่ะ
จิ๋วอะ
จิ๋วมากเลยเนาะ
ออกมาเหมือนลูกน้ำป่ะ
ใช่ใช่
เออประมาณลูกน้ำอ่ะ
คือคือตัวหนึ่งตัวน่าจะประมาณสักหนึ่งถึงสองมิลมั้ง
อืม
ใช่ออกมาก็ตัวจิ๋วๆเลยประเด็นคือ
อืม
การคลอดแบบเนี้ย อัตราการรอดก็ยังต่ำมากนะ
อืม
เท่าไหร่สิบเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อื ม
ต่ำกว่าต่ำกว่าเต่าทะเลที่วางไข่
ก็น่าจะโดนกินไปหมดอะดูท่าทาง
เดี๋ยวนะถ้าออกมาร้อยตัวเดี๋ยวตะกี้พูดว่าถึงพันตัว
ใช่ร้อยร้อยถึงร้อยห้าสิบมากสุด
ก็แสดงว่ามันจริงๆออกมาก็ไม่เยอะเลยนะ
สองตัว
ไม่เยอะเลย
ก็รอดอยู่สองสามตัวเองดิ
ใช่
คือคือออกมาร้อยตัวนี่คือน้อยมากเลยสำหรับปลา
เออ
อืม
ถ้าอัตราการรอดแค่นี้ไม่มีโอกาสจะตายห่าถูกมากเลยนะ
ดูเหมือนอัตราสูญพันธุ์มันดูน่ากลัวมากเลยเนาะ
เออ
อืม
ทีนี้ มันก็เลยมีมีการศึกษาเรื่องพฤติกรรมว่า
ว่า
การที่ให้ตัวผู้เป็นคนอุ้มท้องเนี่ย
ครับ ครับ
ปัจจัยมีเรื่องอะไรบ้าง
อ่าฮะ
ข้อหนึ่งคือถ้าสมมติว่าให้ตัวผู้เป็นคนอุ้มท้อง
ครับ
ผสมในตัวตัวผู้เอง
ครับ
อัตราการผสมติดมันสูง
อ่า
โอ้
อ่า
อืม
ฉะนั้น
เพราะว่าสเปิร์มไม่ต้องว่ายไกล
สเปิร์มไม่ต้องว่ายไกลแล้วก็ไม่ต้องมีคู่แข่งตัวอื่นนอกจากตัวเอง
อ่า ครับ
ข้อสองตัวเมียไม่ต้องตั้งท้องตัวเมียสามารถฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ผลิตไข่ล็อตใหม่ได้ทันทีพอผสมรอบต่อไป
อ๋อ อ๋องั้นก็คือจะจะวางไข่ถี่กว่าปลาประเภทอื่นเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ใช่ใช่เพราะมันตั้งท้องแค่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดวันประมาณนั้น
อ๋อ เน้นปริมาณ
อืม
แต่ทีนี้ ก็มีคนก็มีคนเคยตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่า เอ๊ะจริงๆม้าน้ำเนี่ยมันเป็น monogamy หรือเปล่า monogamy คือผัวเดียวเมียเดียว
อ่า โอเค
อืม
อ่า ก็มีคน มีหลักฐานมีการพิสูจน์ขึ้นมาว่าจริงๆเป็นทฤษฎีที่ว่ามันเป็น male protecting ก็คือ
อ่าฮะ
จำเป็นต้องดูแลตัวผู้เท่านั้น
จำเป็นต้องด้วยขอขออีกรอบหนึ่งจำเป็นต้องเรียกตัวผู้เท่านั้น
ก็คือ ถ้า
อืม
เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยการที่เป็นภาวะผัวเดียวเมียเดียวของม้าน้ำน่ะมันไม่ใช่ว่ามันรักกันไปจนวันตายแบบถ้าสมมติว่าตัวผู้ตายตัวเมียจะไม่หาตัวผู้ผู้อื่นไม่ใช่
อืมอืม อ๋อไม่ อยู่กันเฉย
จริงๆคือ
จะคือจะอยู่จนกระทั่งตัวผู้คลอด
จะอยู่กับตัวผู้ไปเรื่อยๆซึ่งจะผสมวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ
ๆอ๋อปั๊มไปเรื่อยๆ
ปั๊มไปเรื่อย
จน
คู่เดิม
ๆคู่เดิมแต่ถ้าตัวผู้หายไปหรือตายไป
ก็จะไปหาตัวใหม่
ตัวเมียก็จะไปหาตัวใหม่
อืมโอเค
ทันที
ใช่
โอเค
แต่ถ้าตราบใดที่ตัวผู้ตัวนี้ยังอยู่ตัวเมียก็จะอยู่กับตัวผู้ตัวนี้
มันดูกลับกับสิ่งมีชีวิตอื่นเนาะสิ่งมีชีวิตอื่นก็คือมันคือหมายถึงว่าตัวผู้เป็นคนวางไข่แต่ตัวเมียพอตัวเมียตายก็จะไปจับคู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าจริงๆปลาเป็นเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมค่อนข้างหลากหลายนะเพราะว่า
เออ อ่าอ่าอ่า
อย่าลืมว่าปลาการ์ตูนเอง
อ่า
ตัวผู้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวเมียได้เช่นกัน
สุดยอดละปลานี่แม่งแบบ
อืมอืม
ฉะนั้นเราก็อย่า
แล้วมันก็มีแล้วมันก็มีปลาอะไรอีกตัวนะที่มันอมตัวอ่อนมันในปากตัวผู้เป็นตัว
อย่าไป มีมีมี
ไอ้ใช่ไหม
มีฉลามด้วยที่อมตัวอ่อนไว้ในปาก นะครับ
อ่ะงั้นก็คือมะ
ฉะนั้น เราอย่าเอาพฤติกรรมคนไป
อ่ะ
compare กับ
งั้นคือถ้าแยกมาน้ำเพศผู้เพศเมียคือตัวที่มีพุงป่องๆก็คือตัวผู้
ใช่ถูกต้องเป็นลูกโป่งเลยแหละ
อืม
อื
อืม
ม
ทีนี้ ม้าน้ำในโลกเนี่ยเขาเจอเจอแล้วบัญญัติ ชนิดสปีชีส์ไว้เนี่ยจริงๆมีห้าสิบสี่
เที่ย
มีตั้งห้าสิบสี่แบบเลยเหรอ
ห้าสิบสี่สปีชีส์เลยแต่
อ๋อ
genus เดียวนะ genus เดียวกันก็ทั้งหมดเลยก็คือฮิปโปแคมปัส
อ่า
ทีเนี้ยในไทยเจอหก
อ๋อ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
เจอแถวไหนบ้าง
เนี่ยแหละโซนอ่าวไทยอันดามันเจอได้หมดทีนี้
อืม
ความเขาเรียกเป็นความ เป็นความสามารถของ นักประมงไทย
อืม
นักวิชาการประมงเราบ้านเราเนี่ยแหละสามารถเพาะพันธุ์ได้ใช่
ที่ที่สามารถแยก
อืม
เพาะพันธุ์ได้สามชนิด
เพราะไปทำไม
เลี้ยงเหรอ
อ๋อเลี้ยงไง
ใช่เพาะไว้เลี้ยงเพาะไว้ปล่อยเพาะ
สวยงาม
อ๋อ
จริงๆบ้านเราอ่ะมีการเลี้ยงมานะเพื่อความสวยงามก็มี
เอาตรงๆมันมีประโยชน์อะไรกับระบบนิเวศวะ
เท่
เกี่ยวกับระบบนิเวศหรอ
เป็นปลาชนิดหนึ่งไหมปลา
ก็เป็นปลาควบคุมเรื่องของแพลงก์ตอนสัตว์
อ๋อ
อ๋อนอกจากนั้นคือไข่มันก็เป็นแพลงก์ตอน <laughs> ตัวอ่อนตัวอ่อนมันก็เป็นอาหาร
ใช่ตัวตัวมันเองก็เป็นอาหาร ตัวมันเองก็เป็นอาหารคนอื่น
มันก็ต้องเป็นอาหารของสักตัวหนึ่งอ่ะ
มันก็เป็นปลาชนิดหนึ่งนะ
ที่มันก็ วนรอบกันไป
ใช่ตัวมันเองก็มาเป็นอาหารคนอื่นอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
อ๋อและแน่นอนว่า
แล้วกินได้ไหม
เป็นยาจีนไงครับ
คน
ใช่
เออเอาไปบดเนี่ยเหรอ
แห่ใบแห่ใบ
ฮะ
แห่อะไรวะ
อืม
คือกินแบบตากแห้งปะ
ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะแห่ใบ
ตากแห้ง
แค่ใบ
ตากแห้ง
อืม
เนี่ยกำลังจะบอกว่าด้วยความที่รูปร่างมันประหลาดคนจีนก็จับแดกหมด
อืม
หมายความว่ามันมันกินได้โดยถูกต้องไม่ต้องลักลอบอะไรปะมาน้ำเนี่ย
ใช่ จริงๆมันมันเพิ่งมาจบไซเตสปีสองพันสี่
เป็นสัตว์คุ้มครองปะ
อ๋
อ๋อ
คือก่อนคือก่อนหน้านั้นมันเคยเห็นมันอยู่ในร้านยาจีนจริงแหละ
อ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เออเออเออ
ไม่รู้
ยังมีอยู่บ้างเพราะว่ามันก็มีประเทศที่ของไม่เข้า
อ๋อ
เพราะอยากกินมาน้ำมาก
ญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในนั้น
สรรพคุณคืออะไรวะแต่ก็ไม่กินสดไงกินแห้งวะ
กินแห้งกินแห้ง
แต่มันก็จะคล้ายๆพวกปลา
มันเป็นปลากระดูกอ่ะ
เออก็คือพอทอดแล้วมันก็จะแข็งๆกรอบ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 เงี้ยเหรอ
มันมันก็แข็งแข็งนะมันก็คือเอามาฝน คือเราคือไม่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 คือเขา
ไม่ไม่ไม่
อ๋อมาผล
เอาเอามาฝนเป็นผงดิ
นะ
มันเป็นปลากระดูกนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ฝนสินะบดเอามาบด
ไม่มันคล้ายๆ
บด
เอามาบดผง
แบบปลาไข่อย่างนี้ป่ะ
ไม่ไม่น่าจะแข็ง
ไม่
ไม่เลย
กว่านั้นนะ
ปลาปลาไข่นั้นมันมันเกล็ดเนื้อแล้วก็ทำด้วยไข่
อัน
แล้วว่ากินเหมือนก้างปลาที่มันทอดกรอบอะ
โอเค
เออดูเหมือนปลาซิวเลย
ที่เราเป็นเคี้ยวได้ทั้ง
กินเหมือนปลาสลิดทอดกรอบ
เออ
เออเหมือนปลาสลิดทอดเลย
ซึ่งทีเนี้ยมันถามว่า Consumption หรือว่าการการบริโภคในแต่ละปีเนี่ย
ครับ
ที่แบบว่าเอามาเป็นสมุนไพรจีนเนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าล้านตัว
โห
อืม
มันถึงซึ่งมันมีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ระดับหนึ่งมันก็เลยโดนบรรจุเข้าไซเตส
โอ้โหแม่งเดี๋ยวนะมันแบบว่าคู่หนึ่งมันออกมันออกไข่ทีหนึ่งไม่เกินพันตัวแถมอัตรารอดเหลือประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ศูนย์จุดศูนย์ห้า ด้วยอะ
ก็เหลือประมาณห้าสิบตัว
คือต้องเลี้ยงต้องเพาะเองอ่ะถึงจะคุ้มอ่ะ
ใช่ทีนี้บ้านเราก็เพาะได้สามตัว
เออ
อืม
สามพันไม่ใช่
สามพัน
สามพัน
สามตัว
สามพันสามพัน
สามตัว
สามชนิดสามชนิด
สามตัว
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
สามชนิด
โคตรเศร้า
อัตรารอดอัตรานี่คือเอ้นี่คืออัตรารอดในธรรมชาติใช่ไหม
ใช่แต่รถธรรมชาติ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอยู่ในฟาร์มก็จะดีกว่านี้
อืม ถ้าอยู่ถ้าอยู่ในฟาร์มก็ไอ้นี่
ม้าน้ำนี่อยู่ในทะเลใช่ไหม
อยู่ในทะเลครับ
อยู่ในทะเลอืม
ไทยเร็วๆไทยเราเคยเป็นประเทศส่งออกมาน้ำด้วย
ถูกต้องครับ
มีมีม้าน้ำ
มีความพยายามจะเพาะ
มีม้าน้ำน้ำจืดไหม
ไม่เลยมันอยู่ในโซนทะเลชายฝั่งเป็นหลัก
แม่น้ำน้ำจืดไปที่โป่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าไอไอพันธุ์ฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันมี
เออ
มันมีมันมีเป็นปลามันมีลักษณะเป็นปลาน้ำจืดไหม
ไม่จะเป็นทะเลเลยอยู่ทะเลอ่ะน้ำก่อยอ่ะน้ำก่อยเนี่ยมากสุด
อยู่กระจายกันทั่วโลกปะหรือว่าแบบเป็นแค่โซนเดียว
ใช่ครับมีทั่วโลก
แล้วมันวิวัฒนาการยังไงทำไมถึงสายพันธุ์มันออกมาใกล้หน้าตาเป็นอย่างนี้ได้อะ
แล้วยังรอดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
เออซึ่งมัน
เอาจริงๆตัวนี้อยู่อยู่มาตั้งแต่
โบราณปะ
โบราณเลยหน้าตาไม่เปลี่ยนด้วย
อืม
เป็นหนึ่งในกลุ่มสัตว์ที่ไม่แทบไม่เปลี่ยนหน้าตาพอๆกับแมงดาทะเลเลย
แสดงว่ามันมันทำอย่างนี้แล้วมัน
กับฉลาม
work
ใช่
ฉลามยังหดฉลามยังหดจากเมกาโลดอนนะ
เออเออเออ
อืม
ออกแบบอย่างนี้แล้ว work เนาะ
มัน work ได้ไงกันมัน
work ไงวะ
เออ
ดูไม่น่า work เลย
แล้วก็
มันดูไม่น่ากินปะ
แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงได้แค่นี้
ในในถามความเห็นสถาปนิกหน่อยสิครับ สภาพสภาพนี้
เออ
work ได้ไงนะ
นั่นดิ work ได้วะ
ทำไมมัน
ไออีกอย่างที่
ดูมีความ
เหมือน
อีกอีก
ประหลาดแบบ
ตัวสล็อตป่ะที่แบบ
อีกอย่าง
ประหลาด
รอดไปได้ไงวะ
เออ นั่นน่ะดิ
อีกอย่างที่น่าสนใจของของม้าน้ำก็คือหน้ามันที่ว่าที่มันดูเหมือนม้าใช่ไหม
เออเออเออ
อืม
อืม
เออ
ทำไมต้องแบบปากจู มันมันกินอะไรวะ
อ่าม้าน้ำเนี่ยบกพร่องในเรื่องของยีนตัวหนึ่งที่ มีความสามารถในการสร้างกราม
อืม
ก็คือเป็นปลาดูดปลาปากจูอย่างงี้
ใช่มันเป็นฟิวฟิวจอก็คือไอโครงสร้างของกรามมันมันถูกฟิวรวมเข้าด้วยกันและปาก
อ่าไม่ได้
และปากก็เป็นแบบ suction เท่านั้น
โอ้
วิธี
อืม
ย
การกินก็กินพวกอ่าแพลงก์ตอนสัตว์แพลงก์ตอนพืชดูดเข้าไป
ดูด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 เอาอย่างเดียว อืม
แล้วความน่าสงสารอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีกระเพาะ
โอ้โห
อืม
ก็คือเข้าก็คือย่อยด้วยกับลำไส้ไปเลย
อืม
อันนี้เหมือนตีพ่อตีแม่มาในชาติที่แล้ว
เออมันคือ
ปากเป็นเข็ม
มันคือปลาเป็ด
<laughs> เกิดมาเป็นม้าน้ำ
ปลาเปรตที่ตัวสิบห้าเซน
สิบห้าเซนด้วย
เป็ดจิ๋ว
อื
เป็ดจิ๋วปลากินยื่น
ม
ครีบครีบก็มีแค่ครีบหลังวะ
ใช่ความสามารถในการ
ครีบครีบสะโพกอะ
ที่สะโพก
อย่างเดียวครีบครีบข้างก็ไม่มี
อย่างเดียว ใช่แล้วถ้าโดน ปัญหาคือที่ตายที่ตายในวัยอ่อนเยอะเพราะว่าถูกพัด ถูกพัดไปโดยถูกพัดไปโดย
อืม
กระแสน้ำปะ
กระแสน้ำ
อ่ะ
แล้วก็ออกน้ำใหญ่ไปเลย
แล้วออกน้ำใหญ่ไปเป็นอาหารปลาตัวอื่น
โอ้ยน้อง
อ๋อเพราะจริงๆมันน่าจะอยู่แนวแนวแนวปะการังแนวอะไร
แนวปะการังเจอได้ตามพวกฟาร์มหอยก็มี
เออ อ่าที่มี
อ้าวเหรอมันอยู่น้ำน้ำตื้นขนาดนี้เลย
ที่คุ้มภัย
ใช่มันอยู่ไม่ไกลครับมันอยู่โซนแค่ชายฝั่งเอง
อ
คือถ้าแบบทำฟาร์มืหอยอะแถวนั้นแสดงว่าแพลงก์ตอนมันเยอะมากไง
ม
มีมีอาหารด้วย
เออ
อาหารใดๆก็มีฉะนั้นมันก็จะเกาะอาใช้หางเกี่ยว
อาหารเหลือ อาหารเหลือจากหอย
อืม
ก็เหมือนอยู่กับพวกปลาพันธุ์เล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคล้ายๆกันนะ
ใช่ ถ้าไม่เป็นอาหารซะเองก็กินอาหารกับชาวบ้านเขาอะไรอย่างนี้
ทำไมถึงรอดมาได้ตั้งหลายล้านปีวะเนี่ย
นั่นสิเป็นสัตว์ประหลาดมากเลยเนาะ
มีความ มีความพยายามในการขยายพันธุ์ ดีกว่า
คุณตุ้ยมีอะไรไหม
ดูน่าสงสารเนาะ
คือไปนั่งถ่ายๆมาก็คือค้นพบว่าไอ้วงที่มันใกล้เคียงอ่ะ มันคือนี่เว้ย
ตัวอะไร
ปลาจิ้มฟันจระเข้
อ๋ออันนั้นอันนั้นเป็นแนวนอน
คืออะไรวะ ก็ปลาก็ปลาปลาปากจู
ใช่มันคือปลาปากจูที่นอนแล้วก็คือเขาก็เชื่อว่าไอ้ไอ้ม้าน้ำเนี่ยน่าจะวิวัฒนาการมาขดตัวขึ้น
มันเออมันนอนมันก็
เพราะฉะนั้นหน้าที่ดูเหมือนม้าจริงๆมันคือแบบปลาปากจู
อืม
ที่แบบโดนขดอ่ะ
อืมที่หางมันขด
ใช่ที่หางมันขดขึ้นมา
อ๋อพอบอกปลาจิ้มฟันจระเข้คือตรง
เหงือกอยู่ตรงไหน
ฮะ
ตรงน้ำกร่อยน้ำเค็ม
มาน้ำเหงือกอยู่ตรงไหน
ไหน
เหงือกก็อยู่ เดี๋ยวเหงือกมีใช่ไหมเหงือกเหงือกก็มี มาน้ำอ่ะเกิดกายวิภาคแล้วก็อยู่ตรงบริเวณเหมือนตำแหน่ง
นี่มี
ตรงแก้มมันนะ
ใกล้เคียงกันตรงแก้มเหมือนกัน
มีมีมีครีบเหงือกวะ
ใช่
มีครีบเหงือกบางๆแต่ไม่มีมีส่วนช่วยในการเคลื่อนไหวร่างกาย
อืม
แต่เขาเชื่อว่าไอ้วงใกล้ๆเนี่ยก็คือพวกตระกูลปลาจิ้มฟัน
แค่นอนกับนั่งแค่นั้นแหละ
แค่นอนกับตั้งขึ้นมา
ใช่
เออ
ใช่ใช่เพราะว่าอะไรนะศัพท์เรียกอะไรนะมันอยู่ วง อยู่วงเดียวกัน
อืม
อยู่วงเดียวกัน
ไหนลองดู Seahorse Anatomy สิ
เออ
<laughs> สงสัย
แต่มันตื่นเต้นดี
เข้าใจแล้วมันอยู่
นึกภาพ
เนาะ
อยู่ฟาร์มหอยเหมือนกัน
ใช่ใช่
เออจริงว่ะมี มีครีบเหงือกจริงด้วย <laughs> อยู่ตรงแก้มครีบแก้ม
ใช่
ประเด็นคือไม่ได้มีความสามารถในการเคลื่อนที่แต่อย่างใด
อืมโห
คือคือเหมือนเป็นเรมนั้นเป็นเป็นของเหลือเอาไว้เฉย
ใช่ก็คือถ้าถ้าดู ดูพวกอันดับอ่ะอันดับมันจะสูงกว่าวงใช่ไหมไอ้วงที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็นพวกปลาเข็มปลาที่เป็นหลอดๆทั้งหลาย
ใช่
อืม
อืม
ๆอันดับออเดอร์
เออ
วง Family
ใช่แล้วก็ใกล้กันก็จะมีอันหนึ่งคือมังกรทะเล
มังกรทะเลก็คล้ายๆกับม้าน้ำ
อะไรวะ
อ่ามังกร
แต่
ไอไอ
ทะเลให้
แต่ดู
ไอปลา
มาน้ำ
ไอปลาที่ไอปลาที่ครีบมันเป็นเหมือนสาหร่ายอ่ะ
วิลิศมาหรากว่า
อืม
อืม
วิลิศมาหรากว่าอืม
อืม
เหมือนม้าน้ำยักษ์ใหญ่ขึ้นนิดนึง แต่แต่หลักๆก็คือเขาเชื่อว่านี่แหละเป็นวงใกล้ๆกับไอ้พวกปลาปลาปากจูตัวเข็มทั้งหลายแล้วก็คง
โอ้ยไอตรงที่เห็นแบบเป็นเหมือนกระพุ้งแก้มตรงนั้นคือเหงือกอะ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่มีกระพุ้งแก้ม
เออ
กระเพาะก็ไม่มี
กระบอกก็ไม่มี
ที่อะไรวะ
โอ้สงสาร
ผ่าน เป็นเป็นน้องผอมๆแห้งๆอยู่ในทะเลอ่ะ
ก็อาจจะเกิดจากเป็นปลาเข็มที่อยู่ในกระแสน้ำที่ขึ้นลงเยอะแล้วก็คือต้องเปลี่ยนการเคลื่อนที่จากแนวนอนเป็นแนวตั้ง
อันนี้คือทฤษฎีของมีเคน
เออก็มั่วมา
แล้วก็นิ่งอย่างนี้มาเป็นล้านปี
ก็เป็นไปได้นะ
แล้วหางนี่มันใช้มันใช้เกาะอะไรได้จริงปะ
ใช้ในการพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถใช่ ที่บอกว่า
เกี่ยวปะการัง
ลูกม้วนหางสิลูกอ่ะอันนั้น แต่ไม่ได้สอนนะแต่ว่าโดยพฤติกรรมถ้าจะเอาชีวิตรอดได้เนี่ยก็คือต้องต้องเอาหางเกี่ยวกับสาหร่ายหรือเกี่ยวกับ something เอาไว้ไม่ให้โดนกระแสน้ำพัดไป
อืม
เพราะถ้ากระแสน้ำพัดออกไปนอกพื้นที่ที่ถิ่นที่อยู่อาศัยก็คือไม่มีอาหารแล้วก็ตกไปเป็นอาหารคนอื่น
ไม่มีอาหารไม่กินไม่ได้เองเนาะประมาณนั้นอืม
อืม
อ๋อมานาไม่มีเกรดจริงด้วยแต่เป็นเรียกว่า
กระดูก
armor plates
เออแต่มันดูเหมือนใส่เกราะตลอดเวลาเลยนะโคตรเท่
เออเนาะเจ๋งดีเนาะ
มันดูเหมือนเกราะไง
หรือว่ามันมีกรอบมันเลยอยู่มาได้นาน
ไม่เลย
ไม่หรอก
ไม่ไม่เกี่ยว
เราไม่ควรเทียบกับเต่า
เออแต่ว่ามันอาจจะไม่นิ่มเพราะอาจจะต้องรับแรง ในมิติหนึ่งมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าสรุปก็คือหน้าที่มันดูเหมือนม้าเนี่ย มันแค่บังเอิญจาก
ใช่
ปากปากที่ยาวเรียวไม่
ไม่เกี่ยวอะไรกับมันเลย
มันเป็นความจินตนาการของมนุษย์เอง
ได้มีความเหมือนม้าขนาดนั้น แต่มันก็เหมือนม้าคือหมายถึงว่าครีบมันก็กลายเป็นเหมือนหูเหมือนเหมือนมีคอใช่ไหมมีคอมีแผงคอแล้วก็มีหน้ายาวๆมันเลยดูเหมือนม้า
เหมือนหัวม้าใส่เกราะอย่างนี้เหมือน
เออมันก็เหมือนจริงๆอ่ะมันก็เหมือนจริงๆแหละแต่ว่า
เหมือนม้าศึก อืม
ครับ
หลักๆก็คือนั่นแหละมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยมันแค่ถ้าคุณจับม้าน้ำยืดออกมันก็จะดูเหมือนพวกปลาจิ้มฟันจระเข้ตัวยาวๆเรียวๆมากกว่า
อืม
ครับ
เหมือนเหมือนอันนึงครับอันนี้นอกเรื่อง เหมือนเมื่อก่อนครับชาวกรีกเคยเห็นกะโหลกช้างแต่ไม่รู้ว่ามันคือช้าง
อ่า
เลยคิดว่ามันคือไซคลอป
อ่า
อืม
อ๋อเพราะว่าไอ้ตามันรวมกันไอ้
เพราะเพราะ
รูรูตามันรวมกัน
รูจมูกรูจมูกอยู่ตรงนี้
เออเราคิดว่าเป็นตายักษ์
ใช่
อืม
นั่นแหละครับ มันคือความจินตนาการของคน
โอเคครับ
เป็นคนเดียวกับที่รีบตั้งชื่อครับคุณ ฮิปโป
แต่มาน้ำมาน้ำจืดนี่แม่งทุเรศจริง
นี่แม่ง
โอเคโอเค
พอพอ
บาย